ผมเอาให้บอกเลย เอาเด็กเขาไฟใส่หน่อย ก็ทำนี้ ค่อยค่อยเล่น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ศัตรูไม่หนีไปไหนนะ
ส่งออกไป
ยิ่งอย่างนี้เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีมากเลยนะในทุกๆตา ที่มันทำได้หลายอย่างแล้วก็แบบ อิสระสูงไม่แพ้แทงไม่แพ้อะไรเลยแพ้แบบ ยอนอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบโอกาสเจอยอนอย่างน้อย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หรือแบบอะไรก็ตามที่มันแพ้มันมีน้อยมาก นอกนั้นสามารถแก้ไขด้วย skill play และ build item ได้มันก็ยังทำท่าเดิมได้อยู่นะมันยังลาก creep ได้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเร็วขึ้นไหมมากแค่ไหน โอเคฟาร์มช้าละ <laughs> ผมฟันฟันสั้นไปแค่ขีดเดียว อันนี้ผมพลาดนะฮะ อะไรอย่ามันจะฟาร์มไวไม่น่ามีปัญหาโอ้โดนเวทหนักเลยทีนี้ เวทหนักเลย
สุดยอด แย่งบัฟแดงศัตรูเลย
ไม่คืน
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
เรียบร้อย ผมเอาให้บอกเลย ลำเจอลัมเบอร์เข้าไป ไปเกิดบอกเลย เคนนี่ห้าวมากนะเวลไม่สี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดนก่อนเลยบอกเลย ขึ้นนำเลยตอนนี้ แก้เลยแก้ที่โดนเวทไปแล้วมั้ย ต่อโมเมนตัมฟาร์มต่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไรขนาดนั้น ไม่นาคอเขาไม่ทำอะไรเลยมัว มัวแต่จะไฟ ไม่ฟาร์มแบบ แต่อย่าเนี่ยเอาให้ได้จริง สบายสบาย เอาดิ <laughs> เอาดิ <laughs> แรงนะ ผมอย่างรวยเลย ที่พอรวยแล้ว เขาก็ยืนไม่ไหวนะ เราแรงเกิน ถ้าเราไม่รวยอาจจะไม่ไหว แต่ผมว่าเรากลับบ้านนิดนึงก็ดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ถึงเราอย่าเพิ่งรีบเสี่ยงเตียบเจ็ค ไม่รู้แบทแมนอยู่ไหน เลือดไม่เต็มหรอก เดี๋ยวขึ้นโอมิอาร์ก่อน คืออย่างมันเปลี่ยนจากเดิมนิดหน่อยนะ คือมันมีบางเหลี่ยมที่มันสไลด์ข้ามกำแพงไม่ได้ ต้องจำใหม่นิดนึง นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะ รอเลทเหมือนเดิม ฟาร์มไป รอเกิด อืม เขาใส่ตัดเลย ไม่ทันไม่ทัน ค่อยๆนะค่อยเล่น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ศัตรูไม่หนีไปไหนนะ
ถูกส่งออกไป
ตราบใดที่เรายังยังไม่โรคศัตรูไม่หนีไปไหนนะครับทันโดนนะ น่าจะทันอยู่ แดดหนึ่ง แดดแค่หนึ่งเสียไม่เยอะ ถ้าเมื่อกี้เขาแตะแดดหนึ่งสองไปแล้วเราจะฆ่านะ ก็แดดแค่สองอย่างเดียว ยังเสีย skill ไม่เยอะ เดี๋ยวทำ wave ให้ ทำดีไหม รอดูเพื่อนแล้วกัน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตาย
強くなってる
อืม <laughs> คือเราต้องลำเขาให้ตายในนั้นด้วยนะ <laughs> เพื่อนก็โดนแข่งอยู่พอดี ไม่เป็นไรครับผมลำเป๊ะ แดดสองเมื่อกี้น่าจะหลบ damage ป้อมได้พอดี ไม่งั้นน่าจะไปเกิด ดูจากแม็กเลือดแล้วไม่น่าพอ แต่ผมใกล้ตายมากตอนนี้ นี่เราขึ้นนำแบบหยานเกิดตั้งแต่ต้นเกมนะสบายนะ ยังไงก็พาเราไปสิบสองได้ไม่ยากถ้าตอนไม่โยน หยานเป็นตัวที่โยนยากนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันต้องมันต้องฝืนเข้าอย่างเงี้ยถึงโยนไม่รู้นะเพื่อน ตรงกลาง ทันมั้งทันอยู่ ถ้านาคอสกล้าเข้ามันก็ตัวอยู่เราเรารวยตอนนี้ เราเล่นหยานพยายามเก็บค่าสองไว้ตลอดนะไม่ว่าจะโดน เหตุด่วนเหตุร้ายอะไรท่าสองจะทำให้เราไม่ตายฟรีนะครับเหมือนเราจะพอหนีออกมาได้แหละ พยายามใช้ passive สีส้มไว้นะแล้วก็เก็บท่าสองไว้ก่อนนะจนกว่าจะมั่นใจว่าไม่มีอะไรเสี่ยงแล้วค่อยกดเล่นนะครับ เนี่ยเวลาดอยเล่นเงี้ยเราก็จะสองไว้ก่อนไงนะ ถ้าตรงมีอะไรก็ถอยเลยแล้วก็ออกมาได้เลย มันก็สองแดชนะมันก็รอดอยู่แล้ว
An ally has been defeated.
ไม่น่าได้ ไม่ถึงนะ โอ้ยตายโยน อุ้ย ถามจริงแต่ผมต้องไปแล้วมีนาคอสมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้ว shutdown ด้วยเลย นาคอสมาจริงด้วย <laughs> ถ้าเมื่อกี้ฝั่งเขาเป๊ะกว่านี้หน่อยเราตายนะโยนอะทำไง อุ้ยฝั่งสวยปะเฮ้ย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  โอเคก็เข้มเกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ละเรา ตัวเรามันไม่ใช่หยาสิบสองรอหยาสิบสองเราค่อยเอาได้ ตอนนี้เรา ยังฆ่าใครต่อเนื่องไม่จนกว่าจะเวลสิบสองนะครับ อัพหนึ่งเราจะแรงเนาะส่วนอัพสองนะเราจะพิ้วนะครับ ในเรื่องของ ความพิ้วถามว่าต่างกันเยอะไหมไม่ค่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ท่าสองเราไม่ได้ใช้ทันทีที่มีนะ เราใช้ในจังหวะที่ใช่นะครับ อย่างเช่นแบบเรากักไว้ก่อนแล้วค่อยใช้อะไรเงี้ยมันจะไม่ได้แบบว่าแบบเอ้ยเราแบบ เอ อาร์ เราแดดเหมือนนาคอสที่เราต้องแบบ แดดเรื่อยๆนะครับคือนี้ข้ามไม่ได้เมื่อกี้ดอยจำผิดนี่นะโห
An ally has been defeated.
กันนะ
skill ultimate พร้อมแล้ว ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แปลกๆว่ะก็เราตายกันหมดเลย อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอสิบสองก่อน
Your
น่าจะลำได้ยาวนะ
destroyed.
ไม่มีตัดเลือดนะระวังนิดนึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กดโล่เข้ากัน
An ally has been defeated.
อืมไม่รอดว่ะโดน shutdown จนได้
Has been defeated.
ตัดเลือดว่ะเลือดไม่เด้งนะมีตอนนี้มันมีตัว burst อ่ะอาจจะต้องออกเป็นดาบกัน damage จะได้โดนเดลเซียนแช่ได้ยังไม่ตายไอเตะก็เป็นภัยกับเราเหมือนกันนะแต่ยังยังดีกว่ายอนเยอะถ้าเรายัง ulti โดนอยู่อาจจะฆ่าได้ครับไม่ยากมาก ถ้าเปรียบเทียบ carry ดี พี เอส ตัวอื่นแล้ว ไอเตะ ถ้ามันโดน skill เราก็เราชนะได้ โอ้น่าฆ่ามากเขาล่อสุดๆ ไม่ได้
落ち着いて動きを見ろ
อืม
An enemy has been defeated.
เกือบตุย อืม
どんな形にもなれる。決して流れは止まらない。
อื ม
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
禰豆子、揺れるだろうが辛抱してくれ。 Dark Slayer ออกมาแล้ว
Enemy double kill.
Nice assisting.
You have defeated an enemy.
แปลกๆว่ะไม่มีอันติแล้วถอยกันเนี่ย
An enemy has been defeated.
แลกกันไปสองสอง
強くなってる。
เจ็บอยู่มั้ง ถ้าเขากันบ้านเขาจะพับฟ้าหาย
強くなってる。
<laughs> สี่ปริศนานั่นแหละผมว่าผมใส่เลยเดี๋ยว
一緒に今からお前を切る。
Your team has destroyed a tower.
俺は今までよくやってきた。
อืม
ถอย
Enemy onslaught.
ถอย 一緒に戦おう。
มี
一緒に考えよ
มีดาบกัน damage แล้วน่าตายนะ
う。ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
Nice assist.
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ถอย 俺がくじけることは絶対にない。
อืม เยอะจังวะนะโยนอยู่ช็อตนี้ไม่ควรเข้าอ่ะมีแฮเตะเวลาเจอ carry อย่างเงี้ยแนะนำให้ฆ่า carry ให้ตายก่อนนะครับไม่งั้นไม่ไหวมันแบบ late game ยังไงตัวเราไม่ให้ตัวรับ carry ได้แล้วเราต้องฆ่า carry ให้ไวกว่านะครับ โดนไล่เก็บเทียตัว
落ち着いて動きを見ろ。
Shut down.
ไม่น่าได้ทำกันเนี่ย แล้วกันนะ
ถอย
คืออยากเข้านะแต่เพื่อนไม่ครบ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
<laughs> ถ้าเพื่อนครบมาเข้าให้
一緒に戦おう。一緒に考えよ
เวฟล่างมันยังดันอยู่เดี๋ยวทำไว้ก่อนก็ได้
う。一緒に戦おう。ถอย
ทำเวฟให้ดันก่อนนะครับแล้วเราจะเดินเกมได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Destroyed.
落ち着いて動きを見ろ。
เนี่ยเราจะเรียกไฮเตะมาได้ สี่วิกับสองตัวไหวเท่าไหร่ ไม่น่าไหว
禰豆子、กำลังไป 揺れるだろうがช่วยดู
แต่ ถ้ามันกันเวฟเราจะเอาบัฟ
今からお前を切る。一緒に戦おう。一緒に考えよう。
You have defeated an enemy.
อื ม เหนียวไป หน่อย
You have been defeated.
どんな形にもなれる。ยังไม่พร้อม 決して流れは止まらない。全集中、水の呼吸。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated. Shut down. You have defeated your tower has been destroyed.
เดี๋ยวคลิปก่อน
An enemy has been defeated.
จบขวาน่าจะได้
An ally has been defeated.
ก็เลยไม่น่าลำคลิปทัน
An ally has been defeated.
สวย โอเค อ่ะจบสวยๆ
You have defeated Victory!
โอเค นะหยิบหยาดแล้วเชื่อมือได้ว่ะ ตัวมันตัวแบกเลย เอาอยู่ โอ้นี่หาดีนากูสองเจ็ดแล้วนะ ธนาคอตอนนี้เขาฮาไปหน่อยวะธนาคอเขาตึงกว่านี้อาจจะเหนื่อยเขาเขาแบบเหมือนแบบเดินช้าไงมันกากก เน็ตน่าจะไม่ดีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเดินเกมของป่าแผ่นนี้นะ
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน